ไอเดียที่หนึ่งค่ะ
ใช่ไอเดียที่หนึ่งก็คือจะเอาไอ้นี้ไอ้เรื่องเงินมาเขียนแล้วนะคะ แล้วก็จะโฟกัสแค่เรื่องเงินอย่างเดียวเลย อ่ะมาดูด้วยกัน เราจะพูดว่า เมื่อกี้เราให้ธีมไปว่า better financial situation สถานการณ์ทางการเงินดีขึ้นนะคะ อ่ะมาดูซิ เขียนแต่เรื่องไอเดีย เขียนแต่เรื่องแบบเรื่องเงินอย่างเดียวนะ แล้วก็เอาอันนี้ไปเขียนเลยค่ะ Students who work part time can share financial bills, can share financial responsibilities at home. หยุดแค่นี้ก็ได้ อันนี้คือไอเดียที่หนึ่งนะคะ ถ้าหนูจะ support หนูก็ support ไปว่า โอเค คืออธิบายเพิ่มจากประโยคเมื่อกี้ They can pay tuition fee or buy something without parents money, without asking money from parents คือพูดอย่างเดียวกันไหมไอ้ประโยคนี้กับประโยคนี้พูดอย่างเดียวกันปะนักเรียนทำงานสามารถรับผิดชอบ
อย่างเดียวกัน
อย่างเดียวกัน แต่มันเป็นการอธิบายเพิ่มขึ้นนะคะ ว่าอันนี้เอา pay tuition fee ค่าเทอมก็คือการแบ่งเบาภาระพ่อแม่ หรือว่าถ้าอยากได้ something ก็ไม่ต้องขอเงินพ่อแม่อะไรแบบนี้นะคะ แล้วถ้าเราอยาก support เพิ่มดูนะ เนื่องจากว่าไม่ต้องจ่ายค่าเทอมเอง ซื้อของเองไม่ต้องขอเงินพ่อแม่ เราก็จะโยงเข้าตรงนี้ได้ ก็คือว่ามากไปกว่านั้น เช่นโอเค sometimes they can this will help them have more savings แบบนี้ งงไหมคะ นี่คือไอเดียที่หนึ่งอย่างเดียว ไม่งงนะคะ
อันนี้ ที่เป็น they can pay คือเป็น support ไอเดียใช่ไหมคะ
support ไอเดียเหมือนกันค่ะ อือฮึเพราะว่าตัวอันเนี้ยไอเดียที่หนึ่งอ่ะเราพูดถึงเรื่อง financial responsibility จริงๆอ่ะธีมมันแค่ธีมของไอเดียที่หนึ่งมันแค่ financial เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการเงิน อย่างเช่น tuition fee ไม่ขอเงินพ่อแม่ saving มันไป support คำนี้หมดเลย financial เห็นไหม
โอเคค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาแบบขึ้นไอเดียที่หนึ่งหรือว่าขึ้นตัว topic sentence นะคะ หาคำที่มันกว้างๆที่มันครอบคลุมของเรา อย่างเช่นเราจะพูดเรื่องตังค์แล้วก็อย่าใช้คำว่าค่าเทอม ค่าขนม หรือเงินเก็บ หรืออะไรแบบนี้เราใช้คำว่า financial นะคะ หรือว่าเราถ้าเราอยากจะพูดคำว่าดูสมมติตัวนี้นะ มีเพื่อนน้อยอะไรแบบนี้ก็ใช้คำว่า social community social communication อะไรแบบนี้ค่ะ เราค่อยไปเจาะจงว่าแบบ classmate เนี่ยไม่ค่อยรู้จักใคร นี่ก็คือ support คำว่า social แล้ว หมายความว่าคำว่า social มันไปครอบคลุมทั้ง classmate เพื่อนในห้องเพื่อนนอกห้องอะไรแบบนี้โอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเคนะคะอ่ะอันนี้คือไอเดียที่หนึ่งอย่างเดียวงงไหมคะ
ไม่งงค่ะ
ไม่งงนะคะ พอมาไอเดียที่สองอ่ะดูเราบอกว่ามันดีทั้งคู่ใช่ไหมไอเดียทั้งที่หนึ่งที่สองมันดีทั้งคู่ เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกที่จะเชื่อมมันเราก็จะเชื่อมด้วยคำว่า and ใช่ไหมคะ พอ and ปุ๊บเราก็จะหาคำที่มันแปลว่า and เนี่ยที่มันทางการนิดนึง พี่ก็จะใช้คำว่า in addition in addition แล้วก็จะเข้าเรื่อง gain more experience แล้วนะคะ แล้วก็บอกว่า part time job part time job provide รู้จักคำว่า provide ไหมคะ
ไม่รู้จักค่ะ
provide แปลว่าให้เห็นนะ provide more experience for teenager งงไหมแบบนี้งงไหม
ไม่งงค่ะ
ไม่งงนะคะ อันนี้เป็นไอเดียที่สองแล้วนะโอเคแล้วเราก็อธิบายต่อแต่อธิบายว่าไงว่าได้เขาบอกว่า part time job ให้ประสบการณ์กับ teenagers แล้วเราก็ต้องพูดถึงได้ประสบการณ์อ่ะอาจจะบอกว่า they learn เปลี่ยนให้มันเป็นสีเดียวกันโอเค they can learn While working จบ เขาสามารถเรียนรู้ได้ในขณะที่ทำงาน แค่นี้ก็ยังได้เลย โอเคปะทำไมถึงรีบตัดบทเร็ว เพราะว่าดูนะ เราจะเขียนต่อก็ได้ไม่มีปัญหา แต่พี่กลัวเวลาไม่ทัน หมายถึงว่าในห้องสอบจริงนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งจริงๆแล้ว อันนี้คือไอเดียที่หนึ่ง support ไอเดียที่หนึ่งมีแค่นี้ก็ได้ ไอนี้ไม่ต้องมีก็ได้ แต่พอเรามีปุ๊บ เราเสียเวลาเขียนตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ คือมันก็จะเยอะพอแล้วสำหรับ body ที่หนึ่งเดี๋ยวคำจะเกินไปเยอะ หรือว่าเดี๋ยวเวลาของ conclusion สุดท้ายจริงๆอ่ะจะไม่พอ พี่ก็จบแค่นี้ ให้มันพอดีโครงสร้างอะค่ะ ให้โครงสร้างมันครบงงไหมนี่คือไอเดียที่สองอันนี้ support ไอเดียที่สองโครงสร้างครบแล้วจบแล้ว ที่เหลือคือเกิน เกินก็ได้ถ้าเวลาพอนะคะ แล้วถัดไปเราต้องเขียน conclusion ของ body หนึ่งนะ body หนึ่งแล้วก็พี่บอกว่าให้เอาอันนี้ใช่ไหมมา paraphrase ให้เป็น conclusion กลับไปดูตรงนี้เขาบอกว่างานพาร์ทไทม์ทำให้วัยรุ่นเนี่ยนะ มีการเงินที่ดีขึ้น แล้วก็ได้ประสบการณ์ ก็พูดย้ำอีกที ถึงแม้ว่าทั้งการเงินที่ดีขึ้นและประสบการณ์ เราพูดไปแล้วในไอเดียที่หนึ่งและไอเดียที่สองนะคะ ย้ำว่าอะไรดี เดี๋ยวพี่เขียนตรงนี้นะ อาจจะบอกว่า teenagers are better when they are better in terms of financial and experience when they work part-time.
อันนี้เป็น conclusion ค่ะ
ใช่ค่ะ โอเค ตัวเล็กกว่านี้ได้อีกไหมโอเค Teenagers are better in terms of financial and experience when they work part-time. แบบนี้ มันตกไปนิดนึง งงไหมคะ อันนี้จบแล้ว body หนึ่งงงปะ
ไม่งง
โอเค ให้ดูแป๊บหนึ่งมีอะไรจะถามไหม
ถ้าเราไม่รู้คำศัพท์นี่คือเราต้องแบบว่า
ถ้าเราไม่รู้คำศัพท์ใช่ไหม
เขียนเขียนแบบ
เขียนเขียนบ่อยๆ ใช่นะคะ คือตอนในช่วงเดี๋ยวหนูจะได้การบ้านทีแรกอะการบ้าน task 2 อะเราจะเน้นที่โครงสร้างก่อน หมายความว่า จะไม่เช็คคำศัพท์ ไม่เช็ค grammar ไม่เช็คอะไรเลย การตรวจครั้งแรกนะคะ เราจะตรวจที่แบบว่าโครงสร้างครบเปล่า โครงสร้างครบเปล่าหมายถึงว่า เดี๋ยวพี่จะไปสไลด์ต่อไป หมายความว่า intro อ่ะ มันก็จะมีรายละเอียดของ intro ของมันใช่ไหม intro อ่ะครบไหม หรือว่าถ้า body ปุ๊บ อ่ะ topic sentence คุณมีไหม สมมตินะคะ เดี๋ยวพี่จะ เช็คอันนี้นะ พี่ก็จะบอกว่า อ่านดูแล้ว blah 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 โอเค มีสองไอเดีย แสดงว่านี่ topic sentence มีผ่าน1คะแนน นะคะ student who work part time ทีนี้อย่างนี้นะ เวลาเราเห็นว่า topic sentence มีสองไอเดียอย่างเงี้ย เรื่องเงินกับเรื่องประสบการณ์ ใช่ไหมพออ่านอันต่อไป blah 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 เรื่องเงิน แสดงว่าคุณกำลังจะพูดเรื่องเบอร์นี้นะ แล้วก็จะ expect แค่อะไรที่มันเกี่ยวกับ financial ใช่ไหม เรื่องเงินมีถูก แสดงว่านี่คือไอเดียที่หนึ่งเอายกมาพูดนะคะ แล้วก็ยังเป็นเรื่อง pay การจ่ายตังค์ การซื้อของ การมี saving มากขึ้น ไอ้นี้ก็คือถือว่าเป็น support โอเค ครบ support ไอเดียกับ support พูดเรื่องเงินอย่างเดียวนะคะ ถัดไป in addition บอกแล้วว่ามันจะเพิ่มมากไปกว่านี้ คือเหมือนแบบบอกเป็น hint แล้วนะว่านี่คือตัวเชื่อม อันถัดไปหลังจากคำว่า in addition จะเป็นอะไรที่เพิ่มเติม การ support ของการให้ทำงาน part time แต่ไม่ใช่ support เรื่องเงินแล้ว จะไม่พูดเรื่องเงินแล้ว จะพูดบอกว่าพอยอื่นที่ดีเหมือนกัน part time job provides more experience โอเค ให้ประสบการณ์เป็นเรื่องดีนี่ support โอเค นี่คือไอเดียที่สอง แบบนี้ นะคะ แล้วก็ประโยคจบจากนี้ expect ที่จะเจออะไร ต้องเจอว่าการทำไอ้ experience เนี่ยมันเราจะอธิบายยังไงเพิ่ม เขาบอกว่าอ้าวได้เรียนรู้ในขณะที่ทำงาน